สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Pokemon Unite ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเล่น Miraidon สายเน้นสร้างความเสียหายระยะไกล ด้วยการจับคู่สกิล Charge Beam กับ Thunder ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลย แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Razer Gold ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ โดยสำหรับ Miraidon นั้นเป็นโปเกมอนประเภท Attacker ที่มีลักษณะการสร้างความเสียหายระยะไกลด้วย เอส พี เอ ที เค หรือว่าการสร้างความเสียหายเวทนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับเกม MOBA ทั่วไปแล้ว Miraidon เนี่ยก็ดูมีความเป็น mage มากกว่า carry เพราะว่าเน้นไปที่เรื่องของการใช้สกิลต่างๆ สร้างความเสียหายมากกว่าการเน้นโจมตีปกตินั่นเอง ซึ่งความน่าสนใจของ Miraidon เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะเลือกเล่น build ที่เน้นสร้างความเสียหายจากระยะไกลก็ได้ หรือว่าจะเล่นเป็น mage assassin ที่มีความสามารถในการพุ่งเข้าไปโจมตีศัตรูในระยะประชิดเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาแนะนำ build ที่เน้นสร้างความเสียหายระยะไกลกันก่อน เริ่มต้นกันที่ส่วนของการอัพสกิลมาใช้งานนะครับ โดยสำหรับสกิลแรกที่เราจะอัพมาใช้งานนั่นก็คือ Thunder Shock ครับ ด้วยความที่สกิลนี้เนี่ยมี cooldown ที่ค่อนข้างน้อย จึงทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลได้รัวเพิ่มมากยิ่งขึ้นในช่วงต้นเกม ความสามารถไม่มีอะไรมากครับ ก็คือจะเป็นการสร้างความเสียหายไปที่บริเวณด้านหน้าเป็นทางตรงในระยะที่ค่อนข้างไกล ซึ่งหากเรานะครับทำการเก็บเลเวลมาได้จนถึงเลเวลห้านะครับ ก็สามารถที่จะอัปเกรดไปเป็น Charge Beam ได้ ซึ่งสกิลนี้นะครับมีความน่าสนใจตรงที่เราสามารถที่จะเก็บสะสม stack การใช้งานเนี่ยได้ถึง สอง ครั้งด้วยกัน ซึ่งการใช้งานในแต่ละครั้งนั้นหากโดนศัตรูเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัว Miraidon เองเนี่ยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ อีกทั้งนะครับหากเราใช้สกิลนี้โจมตีศัตรูเป็นจำนวน สอง ครั้ง การใช้งานครั้งที่สามเนี่ยตัว Charge Beam จะถูกอัปเกรดให้สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างยาวนานต่อเนื่องหลายวินาที ซึ่งในขณะนั้นเองเราก็จะได้รับความสามารถในการป้องกันสถานะผิดปกติ และสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางในการสร้างความเสียหายได้ ทีนี้นะครับเรามาดูอีกหนึ่งสกิลที่สามารถเอามาใช้ combo ร่วมกันกับสกิลนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลที่ถูกบังคับอัพตั้งแต่ต้นเกม นั่นก็คือ Thunder Wave ซึ่งสกิลนี้นะครับมีความสามารถในการที่จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวนหนึ่งเป้าหมาย โดยหลังจากที่สกิลเนี่ยเคลื่อนที่ไปจนถึงศัตรูนะครับก็จะทำการระเบิดออก แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบได้อีกด้วย นอกจากนี้นะครับศัตรูทั้งหมดที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้เนี่ยก็จะติด Paralyze หรือว่าเป็นอัมพาตในช่วงระยะเวลาสั้นๆอีกด้วย ทีนี้หลังจากที่ Miraidon เนี่ยเลเวลเจ็ดแล้วก็สามารถที่จะอัปเกรด Thunder Wave มาเป็น Thunder ได้ ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะก่อให้เกิดฟ้าผ่านะครับลงมาโจมตีศัตรูที่ยืนอยู่ในระยะสกิลเป็นพักๆ ซึ่งศัตรูที่ได้รับความเสียหายจากสกิลนี้นะครับก็จะถูกลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลง อีกทั้งหากในพื้นที่สกิลเนี่ยไม่มีศัตรูอยู่ ตัวสกิล Thunder นี้ก็จะค่อยๆเลื่อนไปยังศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งก็ถือว่าเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้โซนใน fight ใหญ่ๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายครับ เป็น Unite Move หรือว่า Ultimate Skill ที่มีชื่อว่า Bright Future Meteor Storm ซึ่งความสามารถนะครับก็คือหากใครที่เป็นผู้ใช้ Nintendo Switch เหมือนกันกับผมเนี่ย ตอนที่กดใช้งาน Unite Move นี้ก็จะต้องทำการกดปุ่ม แซด อาร์ ค้างไว้ ซึ่งในขณะนั้นเองนะครับ Miraidon เนี่ยก็จะทำการอัญเชิญ Meteor ออกมาทำการโจมตีศัตรูเป็นจำนวน ห้า ครั้ง โดยการสร้างความเสียหายในแต่ละครั้งนั้นก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น และครั้งสุดท้ายนะครับก็จะรุนแรงที่สุด รวมไปถึงระยะในการสร้างความเสียหายเนี่ยก็จะกว้างที่สุดอีกด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากเราไม่ได้กดค้าง หรือว่าโดน Crowd Control เข้าเนี่ยสกิลนี้ก็จะหยุดใช้งานในทันที นั่นก็เท่ากับว่าเราจะไม่สามารถใช้ Meteor ได้จนครบ ห้า ครั้งนั่นเองครับ มาดูในส่วนของไอเทมกันบ้างครับ ชิ้นแรกเนี่ยผมใช้เป็น Choice Specs นะครับที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้เมื่อใช้สกิลโจมตีโดนศัตรู และยิ่งมี base เอช พี เอ ที เค มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ damage เนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ต่อกันที่ชิ้นที่ สอง ครับ นั่นก็คือ White Glasses ที่จะช่วยเพิ่ม base เอช พี เอ ที เค ให้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอ่ะและตัว Passive เองเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม เอช พี เอ ที เค ด้วยเช่นเดียวกัน และสำหรับไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมเลือกใช้นั่นก็คือ Slick Spoon เป็นไอเทมที่จะช่วยเพิ่มการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเวทนะครับให้กับตัว Miraidon เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรเลยทีเดียว รวมไปถึงตัว Passive ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับว่าช่วยเพิ่มทั้งในส่วนของ เอช พี เอ ที เค แล้วก็ยังช่วยเพิ่มในส่วนของ เอช พี ด้วยครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปใช้งานจริงเนี่ยก็อย่าลืมที่จะเซต Battle Item กันด้วยนะครับ โดยผมเลือกเป็น Eject Button ครับ เพราะว่า Miraidon build นี้เนี่ยแทบจะไม่ได้มีความสามารถในการเอาตัวรอดเลย ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะช่วยได้เยอะมากๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากใครที่มีทีมประจำและมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะ cover และได้อย่างเต็มที่ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใช้เป็น Full Heal เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาละครับทีนี้เรามาใช้งานจริงกันโดยอย่างแรกที่ผู้ที่สนใจอยากเล่น Miraidon ควรรู้ไว้นะครับนั่นก็คือก่อนต่อสู้ทุกครั้ง เราจำเป็นที่จะต้องเช็คแท็บ Energy นะครับหรือว่าหลอดสีน้ำเงินที่อยู่บริเวณด้านล่างหลอดเลือดให้ดี เพราะถ้าหากว่าเต็มอยู่ในตอนที่เราสร้างความเสียหายให้กับศัตรูในครั้งแรกนะครับ Harden Engine จะทำงานเราก็จะทำการกาง Magnetic Field ซึ่ง field ตรงนี้มีความสามารถหลายอย่างมากๆครับแล้วก็เป็นส่วนที่ทำให้ Miraidon เนี่ยได้เปรียบในการต่อสู้หลายๆ ครั้งเลยก็ว่าได้ อย่างแรกเลยก็คือหากทั้งตัวเราแล้วก็ศัตรูเนี่ยยืนอยู่ใน field นี้เหมือนกันนะครับ Miraidon เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูตัวนั้นเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างที่สองนะครับก็คือหากในทีมของเราเนี่ยมีโปเกมอนที่ใช้สกิลไฟฟ้าเหมือนกันนะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้ได้อีกด้วย แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยก็คือหากเราแล้วก็ทีมนะครับยืนอยู่ใน field นี้ก็จะมีความสามารถในการต้านทานสถานะผิดปกติอย่างการนอนหลับได้ ซึ่งก็สามารถที่จะแก้ทางโปเกมอนบางตัวที่มีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนอนหลับเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับ field ตรงนี้เนี่ยจึงกลายเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญเวลาที่เราจะเริ่มต่อสู้ในแต่ละครั้ง ก็ควรที่ต้องสังเกตว่า Miraidon ในตอนนั้นเนี่ยมี Energy มากพอที่จะทำการกาง field นี้หรือไม่นะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีหรือมีไม่พอเนี่ย Miraidon จะทำการหักบอลที่เราสะสมอยู่ออกไปแทน ซึ่งส่วนนี้แหละครับเป็นส่วนที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยกันว่าเวลาที่เล่น Miraidon นั้นบอลที่สะสมเนี่ยมันชอบหายไปไหนคำตอบก็คือส่วนนี้นี่แหละครับเรื่องต่อมาครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเล่น Miraidon ได้อย่างเก่งกาจก็คือจะต้องมี position ในการยืนเนี่ยที่ดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องระยะห่างของเรากับศัตรูนะครับต้องห่างกันในระดับหนึ่งกันเลยทีเดียวเพราะด้วยความที่ Miraidon build นี้นะครับจะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายระยะไกล ดังนั้นก็จะไม่มีความสามารถในการที่จะเอาตัวรอดเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับสามารถเข้าถึงตัวได้ก็มีโอกาสน้อยมากๆครับที่จะสามารถรอดไปได้ เว้นแต่ว่าในเกมนั้นเราจะนำอยู่หรือว่า Miraidon ที่เราเล่นอยู่ในตอนนั้นมีเลเวลที่ค่อนข้างเยอะกว่าศัตรูในระดับหนึ่งนั่นเอง โดยภาพรวมแล้ว Miraidon เนี่ยถือเป็นโปเกมอนที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเนี่ยได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเอาไปใช้สู้แบบตัวต่อตัวสักเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าเราเนี่ยจะมีskill play ที่ดี หรือว่ามีเลเวลที่มากกว่าศัตรูในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้ว Miraidon เนี่ยก็เป็นตัวที่ค่อนข้างต้องพึ่งพาทีมพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะถ้าเราต้องเจอทีมที่มีตัวล้วงและตัวล้วงนั้นนะครับก็โฟกัสเราเป็นตัวแรกๆเนี่ย support ที่จะต้องคอยดูแลเราในแนวหลังเนี่ยถือเป็นส่วนที่สำคัญเป็นอย่างมาก ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะไม่พูดถึงเลยก็คงจะไม่ได้ นั่นก็คือความสามารถในการปั่นป่วนศัตรูด้วยการ Crowd Control นั่นเอง จะเห็นได้ว่า Miraidon นั้นค่อนข้างที่จะขาดส่วนนี้เนี่ยไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร อย่าง skill Thunder Wave ในช่วงต้นเกมนะครับที่ถึงแม้ว่าจะมีความสามารถในการทำให้ศัตรูเนี่ยติด Paralyze หรือว่าเป็นอัมพาตในช่วงระยะเวลาสั้นๆได้ แต่หลังจากที่ทำการอัปเกรดเป็น Thunder แล้วความสามารถในการ Paralyze เนี่ยกลับหายไป แต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูแทน อีกทั้งนะครับถึงแม้ว่าตัว Unite Move หรือว่า Ultimate Skill ของ Miraidon นั้นอาจจะมีความสามารถในการที่จะยกศัตรูขึ้นมาในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ แต่ว่าก็จะต้องทำการอัญเชิญ Meteor ออกมาถึงลูกที่ ห้า กันเลยทีเดียว ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ามันนานไปสักหน่อยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าความสามารถในการ Crowd Control หรือว่าปั่นป่วนศัตรูของ Miraidon นั้นดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Miraidon ที่จับคู่ skill Charge Beam กับ Thunder นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าก็จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างจากระยะไกลเป็นหลักนะครับแต่ว่าก็จะด้อยในเรื่องของการเอาตัวรอด แล้วก็การ Crowd Control หรือว่าปั่นป่วนศัตรูนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับที่กำลังมองหาโปเกมอนสักตัวหนึ่งที่มีความสามารถคล้ายๆกับการเล่น mage ในเกม MOBA อื่นๆผมว่า Miraidon นี่แหละครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของ Miraidon build สร้างความเสียหายระยะไกลสำหรับตอนหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำอีกหนึ่ง build นะครับที่จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายระยะประชิด ยังไงก็รอติดตามรับชมกันได้ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ